ขามันวะ
ทั้งสายพอ
ฮะ
พอพี่ญาติเลย
สิขา จับใส่
เป็นเดือนแล้วนะยังไม่
จับออกจาก
ไม่ได้กินเหล้า
ผมก็ตีสาเสร็จผมก็เลิกเลยนะ
นี่เด้ถังหนึ่ง
เออตั้งแต่นั้นมันหนักแห้งเนาะมันนั้น
เนาะ
นักครับตัวจนโอ้โห
โอ้
จนพอเฒ่าว่าจนพอเฒ่าโทรมาว่ากันเมา
หมูกระทะโลด
ย่างเอียน
กำได้เลยว่า
หมูกระทะพันหนึ่งเนาะ
ย่างปลาไหลครับ
พันหนึ่งกินกันหมด
อืมทีมงาน
เอาเอานั่นนะที่ผมไปเจอนะ
ผมจนนอนเนาะ
นึกว่าคนที่ร้ายไป
ซื้อมา
พันหนึ่งนมมวย
จับยากที่กันเลยเอียงนี่ก็ได้
อืมคือเติมมีแต่ตัวหน่อยๆนะ
อ้วนนะสัก
เลี้ยงกันไป
บักตัวนั้นอ้วนแต่ว่าน้ำหนักขึ้น <laughs> ผมไม่ได้เห็นหยังมันปนไหม ผมไม่แดดเลย
มียังออกเลยเหรอครับ
มีกำลังบินมาบุญแล้ว
จับยาก
น้ำหนักขึ้นไปมันสองเจ็ดสองแปดหรอบอก
อืม
เดี๋ยวมาได้ทำอะไร
อ้วน
มาไปทำอะไร
อืมครับ
กินกินฟันเหรอ กลับไป
เลี้ยงอีกแค่เดือนหนึ่งนี่ใหญ่เลย
โอ้ยประมาณแล้ว
ไงเลยเหรอ
<laughs> นั่นดิ
นั่น เอียนมันจับยากดีเนาะ
อยากกำลัง
จับยากนะ
หมื่น
จับแข่งกันดิ
งานในชุมพลเด้งานปลาไหลอ่ะ
อืม
ใช่ล่ะ
ปลาไหลลงผมไปจับ
ไปใช่ละตัวหนึ่งมา
นู่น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 
อืมแกงหน่อไม้
นู่นนู่นเตาหุ่น
มาครับ
มีอีกดิ
โอ้โหหุ่นอ๋อนั่นก็ออกลายเลยกล้อง
นู่น
ใช่
อยู่นี่เลยนะตัวทั้งนานใครอ่ะ
<laughs> จับอะไรดิ
เอ้ามันหลุดไปได้ไงวะ
แล้วมันทำไม
เอาออกออกออกไม่อีก
อันนี้ย่างให้ไก่นี่
อืมตำน้ำตำเป็นยาล่ะ
มันเน่ากัน
เขาต้องหนีบเลยเขาว่าเขาจับ
อันนี้ทำยานะยาไก่
ไม่ต้องไปจับ
บ่หูกันบ่หูเหมือนกันคือเขา
ใช่ ใหญ่ก็มือหน่อย
สีหนีมันสีเด้
เออเขาให้หนีบ
มันดิ้นแหมมันหนีบ่ได้
ลองดูลองดู
ตัวหน่อย
โอ้มันหนีบยังไงหนีบอยู่
นั่น
บางคนนี่หนีบตัวยังไงหนีบอยู่แข็งแรงเลย
อันตัวใหญ่หนีบอยู่อยู่ตัวใหญ่น่ะหนีบแล้วหางมันสิพันตามแขนน่ะ
มาวิสกี้
นี่ดีไง
อยู่ใส่วิสกี้เขา
เอ๊ะลงเข่าเขียวของไอ้
เออขาวเขียวนี่แหละ
ไอ้รัดได้ไหม
ไปซื้อเหล่าขาวไปซื้อเหล่าขาวอันไปแล้ว
มองมาดิ
เอาเล่ามาสิ
บอวิสกี้เขียวนี่แหละ โอ้แล้วเอาเมื่อน้ำนี่ว่าขวดหนึ่งมาให้
เดี๋ยวน้อยเดียวนึง
นะ
เอานี่
เดี๋ยวนัดแจ้งหน่อไม้
บ่บ่ล้างน้ำหรอล้างน้ำมันก็จังเที่ยมันเราขาว
เอาสุพรรณเนี่ย
โอ้มันสิดินมันใส่ดี น้ำออกหมดแล้วล่ะ
มันแล้วมันจับออกมาอย่าง
อืม
บ่ให้มันตายอยู่นี่ บ่ลืมข้าว
ประเทศหน้าบอกเนาะ
จับทั้งหน้า
ยัง
น้ำที่ออกแล้ว
อันนี้
บอกกระแจ้งวัวเมาก็ได้เลย
บ่ เออ
โอ้ยบ่ได้เลยมันเต็ม
อันนี้ยังนี่สม
เลียนออกดิ
สมตีน
สมตีนตีนก่อน
บอกไล่จับหนัง
เป็นยังไง
สมตีน
เดี๋ยวเทเหล้าขาวใส่ทีเนี้ย
ที่นี่เลย
เมียน
เนี่ยเอาพยานี่ขายไก่ดีเหมือนกัน
เออเออนี่แหละไอ้คนนี้ไก่มันดี
เออนี่ผมดู
ไม่ไม่เมื่อวานเอาไก่พม่าไปชนะไก่เชิงมาเนี่ย
นี่ผมดูมันตลอด
ก็เมื่อวานตีล้านแสนนะ